พี่ปูนะคะ ประภาศิริ โฆษิตธนากรค่ะ ตอนเด็กๆนะคะในห้องนักเรียนเนี่ยมี 35 คนพี่จะได้ที่ 34 รองบ๊วย ตลอดเวลาที่เป็นนักเรียนชั้นประถม พี่รู้ว่าตัวเองไม่เก่ง พี่ก็ขยันอดทนในการที่ถ้าอยากได้อะไรต้องได้ แต่มันไม่ได้มาง่ายๆ ก็แค่ต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะรู้ว่าน้องๆแต่ละคนที่เป็นทีมงานนะคะ ต้นทุนทางชีวิตไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นพี่เห็นว่าการที่จะต้องดูแลคนแต่ละคนให้เขาเติบโตไปอย่างที่เขาควรจะเป็นเนี่ยมันต้องใช้คนละ tool set skill set คนละ approach เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่พี่ใช้ในการบริหารคน พี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมี intent ที่อยากจะทำให้ได้ดี ขาดความรู้ความสามารถไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะช่วยกัน พี่จะยื่นมือไปช่วย และจะไม่ปล่อยมือด้วยนะคะ อยากให้ทำให้ได้ อันนี้จะเป็น approach ในการที่เราจะใช้ทำงานด้วยกันนะคะ Financial Well-being เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ต้องรู้ว่าการเก็บเงินเนี่ยก่อนใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ สอนลูกแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับลูกหรือเด็กๆที่บ้านนะคะ พอเราเก็บเงินได้เนี่ยแล้วเราก็ต้องรู้จักที่เราจะต้องเอาไปลงทุน ลงทุนในสิ่งที่เรารู้จัก เราก็ต้องรู้ว่าพอมีเงินเก็บ มีเงินลงทุน เราก็ต้องมาดูละค่ะว่าเราต้องมีประกันมี protection อะไรไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่จะเกิดขึ้นได้ การมีประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ในการที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยบางทีเราจำเป็นต้องกู้ยืมเงิน ก็อย่ารังเกียจการกู้เงิน แต่เราต้องรู้ว่าเรากู้ไปเพื่ออะไร อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ พี่อยากจะฝากว่าเวลาเราเข้ามาทำงานนะคะ ไม่ว่าหน้าที่ไหนที่ได้รับมอบหมายข้อหนึ่งทุกหน้าที่สำคัญหมด ต้องบอกตัวเองว่าเราทำงานที่สำคัญ แล้วเราดูว่าเราจะไปจอยกันกับฟันเฟืองตัวไหนเพื่อทำให้ดีขึ้นให้ make impact มากขึ้นนะคะ เอาตัวตนเข้ามาทำด้วยความเต็มที่แล้ว reward เนี่ยเราได้ personally อยู่แล้ว hopefully เราจะมี recognition เอาเต็มที่มานะคะ แล้วเราก็จะดูแลแล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันค่ะ เราทำด้วย stakeholder ลูกค้านำธนาคารได้อะไร ผู้ถือหุ้นได้อะไร ตัวเราเองได้อะไร พี่อยากให้ธนาคารของเราเนี่ยค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป็นธนาคารที่พนักงานเองนะคะ รู้สึกชื่นชอบ แล้วอยากบอกต่อว่าทำงานที่ ttb นี่แหละ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่นี่คือองค์กรที่ดีค่ะ